สวัสดีสวัสดีครับผมวันนี้น้องบอมมิตซูนะผมจะพาเพื่อนๆไปดูกับอีกหนึ่งรุ่นยอดฮิตของน้องบอมกันนะผมกับเจ้าคันนี้เลยนะผม Mitsubishi TRITON แคปเตี้ยหน้าหล่อของเรานะผมพร้อมติดตั้งชุดแต่ง S-Sporty รอบคัน และล้อแม็กซิ่งลายใบพัดนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าคันนี้น้องบอมแต่งให้หล่อแค่ไหนนะครับผมบอกเลยว่ามูลค่าเกือบแสนเลย เดี๋ยวไปดูกันครับผมเริ่มที่ด้านหน้านะผมตัวนี้น้องบอมติดตั้งฝากระโปรงลาย Kevlar ให้กับลูกค้านะผมตัวนี้เป็นงาน wrap นะครับผมพร้อมกับเซ็ตกระจังหน้าสีดำตัดแดงนะผมของ S-Sporty นะผมและตัวนี้เลยไฮไลท์ของน้องบอมเลยนะผมเป็น S-Sporty นะผมชุดแต่งด้านหน้า บอกเลยว่ารอบคันเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันครับผม ด้านข้างตัวนี้น้องบอมติดตั้งล้อแม็กลายใบพัดให้กับลูกค้านะผมพร้อมน็อตสีแดงและครอบเบรกสีแดงนะผมหรือลูกค้าสามารถเลือกลายแบบอื่นได้ยังไง น้องบอมมีให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์มากนะครับผม ถัดมาครับตัวนี้ติดตั้งนะครับผมเป็นฝาครอบกระจกสีดำตัดแดงของ S-Sporty อีกเช่นกันนะครับผมพร้อมสเกิร์ตด้านข้างนะผมของ S-Sporty และลายสติกเกอร์นะผมลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาหรือไม่เอานะครับผมอ่าและตัวนี้เลยติดตั้งกันสาดนะผมทั้งด้านหน้าและช่องแคปให้กับลูกค้าอีกเช่นเคยนะผมถัดมาด้านหลังครับผม ตัวนี้น้องบอมติดตั้งสปอยเลอร์หลังอาบอกเลยว่าสวยมาก พร้อม roll bar แนบนะผมตัวนี้บอกเลยว่าแข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันครับผม ด้านท้ายน้องบอมติดตั้งนะผมเป็นงาน wrap อีกเช่นเคยนะผมอ่า wrap กันชนท้ายนะครับผมพร้อมชุดแต่ง S-Sporty ด้านท้ายอีกเช่นเคยอ่าเดี๋ยวไปดูกันรอบคันว่าหล่อแค่ไหนไปมาส่วนที่ภายในกันผมคันนี้น้องบอมติดตั้งจอขนาด เก้า นิ้วให้กับลูกค้านะผมเป็นจอ Android เลยสามารถดูหนังฟังเพลงเล่น Navigator ได้ในรถนะครับผมมาพร้อมกับกล้องบันทึกภาพด้านหน้านะผมและติดตั้งกล้องมองหลังให้กับลูกค้าอีกเช่นกันนะครับผมพร้อมระบบไฟฟ้ารอบคันเลยครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการรีวิวรถคันนี้นะครับผมหากเพื่อนๆท่านใดสนใจยังไงก็สามารถทักแชทเข้ามาสอบถามน้องบอมกันได้นะผมเรามีทีมงานคอยให้คำปรึกษานะผมให้กับลูกค้าเลยหรือจะโทรสายตรงที่ ศูนย์ แปด เก้า ศู หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม สี่ นะครับผมเรามีทีมงานไฟแนนซ์คอยให้คำปรึกษามีบริการส่งรถถึงที่ให้กับลูกค้านะผมและยังไงน้องบอมหวังว่าจะได้ดูแลลูกค้าทุกท่านนะผมสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ